ต้องพร้อมแล้วค่ะเข้าแถวเลยลูกเดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งเป็นผู้หญิงคันหนึ่งผู้ชายคันหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากที่ช่วย โอ้ย
เก่งมาก
น้องมาเรีย น้องขอบคุณมาก ขอบคุณนะ
จบซีซั่นแล้วจ้าจบซีซั่นแล้ว
แก แกจบซีซั่นแล้วน้อง น้อง น้องจบซีซั่นแล้วนะ
มากรดไหลย้อนนะ
โดมไหนเขาน้องเต๋าขอบคุณนะ
เฮ้ยเต่าเก่งมากเลยอ่ะ
เราคือบ้าน ส่งแขกเป็นแอร์ทำไมไม่
บ้านเสร็จจะบอกนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ดีมากเก่งมากสุดยอดวันหลังตอนซ้อมต้องเล่นจริงนะพี่ดูนะพี่จะได้ไม่ต้องนั่งแบบ มันจะเล่นยังไงของมัน ดีมาก
ถ้าเก็บไว้
ไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอ้ไหมหนูก็นั่งอยู่ข้างหลังหนูก็แบบ
แย่แล้ว
สวยนะลูก ถ้าหุ่นดอกคือนันก็ไปเติมหมกมานะลูกก็เพิ่มก้น โอ้